รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be
มาบ้างยกมือพี่เป่าไปทะเลมาหรือเปล่า
close to you.
น้ำแข็งนะครับก็เป็นแบบนี้เลยน้ำ
Do stars
แข็งนะครับ
fall down from the sky
ก็จะเย็นสะอาด
every time
น้ำเปล่า ดื่มนะครับสะอาดแบบนี้
you walk by? Just like me, they long to be
โซดา น้ำแด ง
close to you.
น้ำแดงหวานนะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับน้ำนะครับ
On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true.
ป๊าดคุณโหน่งคือของแท้ พี่โนนคนกดน้ำแดง
So they sprinkled moondust in your hair
พี่โนนทำแก้วนี้เลยก็ได้ลูก โอ้โห
of gold and starlight in your eyes so blue.
เทน้ำแดงลงไปนะครับแก้วนะคะ
That is why all the girls in town follow you all around.
เทใส่แก้วก่อนนะ ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ ใส่โซดาลูก
Just like me,
ใส่โซดา
they long to be close to you.
โอเค ให้หมดเลยนะครับ 50 ml ลงไปนะครับ ขอดูน้ำแดงแต่ละห้องหน่อย ตักเลยลูก ลูกตักให้เพื่อนเห็นไหมครับ
From the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they